คุณเคยรู้สึกอ่อนเพลียง่าย ไม่มีแรง นอนไม่หลับ หรือว่ามือเท้าชาโดยไม่มีเหตุผลบ้างไหมครับ เกิดจากการทำงานหนักจนไม่ได้ดูแลตัวเอง หรือไม่ได้ดูแลอาหารการกินให้ดีพอ นั่นอาจจะเป็นต้นเหตุของโรคหลอดเลือดต่างๆ ทั้งอัมพฤกษ์อัมพาต โรคหัวใจ อัลไซเมอร์ เบาหวาน หรือว่าความดัน ทำให้หลายๆคนที่ผมรู้จัก มักจะเป็นโรคหลอดเลือดโดยไม่ทันรู้ตัว ผมชมพูฟรุตตี้ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสุขภาพให้ดีพอ ผมทำงานหนัก บางครั้งก็ข้ามวันข้ามคืน จนลืมที่จะพักผ่อน แต่ทั้งหมดก็เพื่อครอบครัวที่ผมรัก และวันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักกับ Fusion Oil ผู้ช่วยดูแลสุขภาพคนใหม่ของผมจากเบญจออยล์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวมน้ำมันที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพไว้ด้วยกันถึง 8 ชนิด ทั้งหมดอยู่ในนี้ หลังจากที่ได้ทาน Fusion Oil แล้ว ผมก็รู้สึก fresh พร้อมที่จะลุยงานในทุกๆ บทบาท และก็ดูแลครอบครัวได้อย่างเต็มที่ อย่ารอให้ถึงวันที่สายไปเลยนะครับ เริ่มกันตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นใหม่ด้วยสุขภาพที่ดีไปกับ Fusion Oil